สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kow Good Gaming episode ยี่สิบเอ็ด แล้วนะฮะ คลิปนี้เรายังอยู่กันในเกม Roblox Map Brookhaven RP นะฮะ วันนี้ก็มีน้องผมมาด้วยเช่นเคย เหมือนน้องผมชอบ map นี้มากเลยนะ map นี้จะทำโดย Wolfpack Games เดี๋ยวเราไปทัวร์กันต่อ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะฮะ
ไปกันเลยนะคะ
เป็น part ที่ สี่ แล้วนะฮะ ไหนดูซิมีอัปเดตอะไรบ้าง Cupcakes and Companions Update อ๋อนี่ไง ไอ้ร้านขนมเค้กที่เราไปดูเมื่อวานฮะ
พี่ก้าวอย่าเพิ่งกดตรงนั้นนะ
อ๋อ น้องผมบอกว่ายังไม่ให้กด play น้องผมยังโหลดอยู่ เดี๋ยวตอนนี้เรามาอ่านอัปเดตกันก่อน
กูอยู่กับพี่ก้าว
ร้านขนมเค้กเมื่อวานนะคะ ที่เราไปทัวร์เป็นอัปเดตมาใหม่ แล้วก็เปลี่ยนกับร้านไอติมได้แป๊บหนึ่งนะ
พี่ก้าวกดได้แล้ว
แล้วก็มีอุปกรณ์คัพเค้กอันใหม่นะฮะ มีโอ้โห มีพวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้
พี่ก้าวเห็นกูไหม
แล้วก็มีสามรถใหม่ Tandem Bike Cargo Bike แล้วก็
พี่ก้าวเห็น กูไหม
Party Bike นะคะ ส่วนใหญ่เป็นจักรยาน
นี่กูอยู่นะ
โอเค ไปต่อ เออ ใช่ผมรู้สึกว่าเมื่อวานผมพลาดไปอยู่สองอย่างนะคะ ก็คือไปดูว่าทางลับอยู่ที่ตรอกนี้หรือเปล่ากับผมพลาดข้างบนไปอันนึงนะคะ ก็คือ Breakfast Republic นั่นแหละ ลืมร้านอาหารเช้าไป เอ่อ เอาไหนก่อนดี เราไปดูตรอกลับก่อนละกัน อ๋อ แสดงว่าทางลับไม่ได้อยู่ตรงนี้ฮะ เพราะว่าถ้าทางลับอยู่ตรงนี้กำแพงมันน่าจะยกขึ้น เท่าที่ผมจำได้นะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูข้างบนก่อน แต่เขาอัปเดตมาเยอะแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าห้องลับมันจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะ อันนี้ขึ้นมาข้างบน อ๋อ ตรงนี้คือหมู่บ้านดีโอ๊คฮะ มันคือข้างบน
พี่ก้าวเรากูดก่อนนะพี่ก้าวอยู่ไหน
คุณไม่ต้องเข้ามาในตอกหรอก เดี๋ยวเราไปร้านอาหารกันเลย ต่อไป Breakfast Republic นะฮะ อ่ะ น้องผมปั่นจักรยานมาแล้ว กูเราขึ้นไปชั้นสองกัน ตรงนี้นะคะ คือร้าน Breakfast Republic
แป๊บนึ
เป็นร้านอาหารเช้า
ง
กุ้นมา ไหนดูซิ มีอะไรบ้าง
โอนเงิน
มีโต๊ะกินอาหารนะฮะ มีต้นไม้ แล้วก็มีเมนู Breakfast all day สโลแกนหรือเปล่า เดี๋ยวนะ มันจะมื้อเช้าทั้งวันได้ไง มันต้องมีมื้อเช้า มื้อเที่ยง มื้อเย็นดิ ข้างในโซนครัวนะฮะ ตรงนี้มีเคาน์เตอร์ มีเตาทอด เตาย่าง ไม่เหมือนกัน เหมือนแบบที่ร้านเบอร์เกอร์บาร์เลยอะ แล้วก็มีอาหารให้หยิบนะคะ แพนเค้กกับวาฟเฟิล มีเครื่องดูดควัน มีเครื่องปรุง ประมาณนี้ เคาน์เตอร์เป็นไม้นะคะ ส่วนใหญ่เป็นไม้ อูดอยู่ไหน อยู่ข้างล่างเนาะ ไม่ต้องขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราไปตรงนั้นกันต่อนะฮะ เอ๊ะ หรือว่า เออ เราขึ้นไปดูหมู่บ้านดีโอ๊กดีกว่า คือมันก็ไม่มีอะไรบ้าง
กูจะเห็นพี่ก้าวแล้ว
ไม่มีอะไรมากนะคะ ตรงแถบหมู่บ้าน ก็จะมีแต่แบบ บ้านเยอะแยะมากมาย แล้วแต่ว่าจะเลขที่เท่าไหร่ อ่ะ นี่ตรงนี้ มีโบสถ์อยู่นะฮะ
พี่ก้าวก็อยู่นะ
อ่ะฮะ เราเข้าโบสถ์กันดีกว่า ตรงนี้มีเก้าอี้นะฮะ แล้วก็เก้าอี้เต็มไปหมด มีที่ข้างหน้าสำหรับบาทหลวงใช่ไหม ตรงนี้มีให้กดเป็นคนที่ทำอาชีพในโบสถ์นะฮะ ผมไม่รู้จะเรียกยังไงดี บาทหลวงอะไรพวกนี้ปะ แล้วก็มีเก้าอี้กับ funeral เรียกว่าเป็นโลงฮะ แล้วก็ใส่ชื่อได้ อ่ะ ไปต่อไปต่อ นี่ ตรงนี้คือหมู่บ้านดีโอ๊กจริงด้วย อ๋อ ขึ้นไปข้างบนคืออีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วเหรอ คราวหมู่บ้านคราวโพยนะฮะ ข้างบน นี่ หมู่บ้านคราวโพยมีป้ายโฆษณากับสถานีรถไฟใต้ดินนะฮะ แล้วก็ป้ายรถเมล์ ป้ายโฆษณาเราสามารถเขียนได้นะฮะ อย่างเช่นผมจะเขียนว่า เอ่อ <laughs> เขียนแบบนี้มันดู
พี่ก้าวอยู่ไหน
แบบว่ามันดูไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะฮะ ผมเขียนว่า
พี่ก้าวอยู่ไหน
Brookhaven แล้วกันนะ แค่นี้แหละ
พี่ก้าวอยู่ไหน
พี่อยู่ที่ป้ายโฆษณา พี่กำลังจะลงไป ประมาณนี้นะคะสำหรับหมู่บ้านดีโอ๊กแล้วก็หมู่บ้านคราวโพยไปทัวร์กันต่อข้างล่าง ต่อไปนะฮะ ถึงสุดริมขอบเมืองแล้ว แต่ยังมีอีกเยอะเลย ตรงนี้คือ town hall มีหลายอย่างเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน เข้ามาตรงนี้มีอะไรบ้าง เออ town hall มันมีสองชั้นใช่ไหม ตรงนี้คือการ
พี่ก้าวก็เลยกำลังเล่นน้ำอยู่เลย
กูตรงนั้นเขาไม่ได้ให้เล่นน้ำ มันเป็นบ่อน้ำไว้ตกแต่ง town hall ใต้บันไดนะคะ มีบ่อน้ำกับพวกต้นไม้ ตรงนี้คือที่เลือกตั้งนายกแล้วก็ เอ่อ ที่สอบใบขับขี่นะฮะ นี่ driver license test
ทำไมพี่ ก้าวเห็นเป็น
ตรงนี้สอบใบขับขี่
ทำไมกูเห็นเป็น
ส่วนตรงนี้คือเหมือนเป็นที่มา เอ่อ ลงทะเบียนอะไรพวกนี้ปะ นี่ Mayor Candidate ผมเอง โอเค ส่วนตรงนี้คือคูหานะฮะ คูหาโหวต ส่วนน้องผมสอบใบขับขี่อยู่
พี่ก้าวแป๊บนึงนะ
ผมก็ไม่แน่ใจว่าการสอบใบขับขี่มันเป็นยังไงนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นแบบมาพิมพ์อย่างนี้หรือเปล่า
กูได้แล้วพี่ก้าว
มันน่าจะมีแบบ
กูได้แล้วพี่ก้าว
เชิงทฤษฎีกับเชิงปฏิบัติปะ ก็คือให้มาสอบพิมพ์ใน
กูได้แล้ว
อ่ะฮะ พิมพ์ในคอมพิวเตอร์อย่างนี้นะคะ กลับไปลองขับจริงดู มาชั้นหนึ่งกันต่อ เอ๊ะ ตรงนี้มีอีก มีอีก City Water and Power ตรงนี้เป็นศูนย์ควบคุมไฟฟ้าและน้ำของเมืองนะฮะ คืออะไรเนี่ย ระวังอันตรายนะฮะ ตรงนี้มีกระแสไฟฟ้าแรงสูง ตรงนี้ก็ระวังเหมือนกัน อ๋อ ตรงนี้คือวาล์วปั๊มน้ำ
โอ้ยพี่ก้าว
เดี๋ยวนะ ข้างๆตรงนี้มีอะไรด้วยอ่ะ อ๋อ ข้างๆตรงนี้มันคือสถานีดับเพลิงปะ มาต่อตรงนี้คือตรงที่จ่ายจ่ายเงินนะฮะ จ่ายค่า ค่าน้ำ ค่าน้ำมัน ค่าไฟ
กราฟ
ค่าเช่า ค่า mortgage คืออะไรไม่รู้
ยูนิทูกราฟ
ภาษีด้วย แล้วก็มีจ่ายตั๋ว ตั๋วอะไรอะ ส่วนตรงนี้นะคะ Paranormal Activity คือแบบว่าเป็นคล้ายๆกับ ส่วนที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องผิดปกตินะฮะ
กูจะขึ้นไปแล้วนะ
ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันแต่ว่าเขามีเครื่องอะไรอยู่ในกล่องด้วย
กูจะลงไปแล้วนะ
มันเหมือนแบบพวกเครื่องจับสิ่งผิดปกติ อะไรพวกนี้ ตรงนี้มีตู้อะไรไม่รู้ แล้วก็ชั้นวางของ อ๋อที่นั่งให้การแล้วก็ที่นั่งคนทำงาน
โปรดอย่าทำตาม
กูทำอะไร
ก็คือกูกระโดดมาจากชั้นสอง
เออเออโปรดอย่าทำตาม แล้วก็ตรงนี้คือออฟฟิศของ เอฟ บี ไอ นะฮะ ตรงนี้มีคอมพิวเตอร์สามจอ แล้วก็ Fugitive อาจจะเป็นแบบ เออผมไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะฮะ Possible Hacker at House Plot Plot สิบสาม เขาบอกว่าแฮกเกอร์ที่เป็นไปได้อยู่ที่บ้านเลขที่ สิบสาม นะฮะ แล้วก็อันนี้คือ Most Wanted ของเมือง Brookhaven
เนี่ย
Chief Rotten Poison Ivy Heat Wave Queen Cobra Spark Plug แล้วก็ Moon Star นะฮะ มีชั้นวางของ
พี่ก้าวพี่ก้าวไม่เห็นกูใช่ไหม
อ๋อ ตรงนี้ ออฟฟิศคนเก็บภาษี นี่มีตู้เซฟ แล้วก็ที่นั่งกับชั้นวางของนะฮะ ไปชั้นสองกันเลย ชั้นสองมีอะไรไม่รู้รูตรงนี้เปิดปิดไฟได้ โอ้โห ปิดไฟทั้ง town hall เลยเหรอ นี่มีเขียนอยู่ town hall ข้างหน้ามีระเบียง
พี่ก้าวอยู่ไหน
พี่อยู่ข้างบน ตรงนี้มี Witness Protection Program นะฮะ
อ๋ออ๋อ
เป็นเรียกว่าการโครงการปกป้องพยานนะฮะ มีแบบการ
พี่แก้ว
ใส่วิกใส่เสื้อปลอมเป็นคนอื่น แล้วก็มีที่นั่ง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นออฟฟิศ ออฟฟิศนายก อ๋อ โอเค
ขอบคุณพี่แก้ว
นี่ไงมีหน้าผมแล้ว ผมเป็นนายก มีที่ทำงานนะฮะ ชั้นวางของเก้าอี้นั่ง เผื่อว่ามีใครจะมาเรียกร้องอะไร แล้วก็รูปนายกอีกอันปะ ไม่ใช่ เป็นรูปโล่งๆ อะไรไม่รู้ ส่วนทางขวานะฮะ มีอยู่ห้องเดียว ห้องตัดสินคดี ตรงนี้เหมือนจะเป็นที่นั่งสำหรับผู้พิพากษานะฮะ ส่วนตรงนี้สำหรับใครผมไม่แน่ใจ น่าจะสำหรับพยานนะฮะ ให้มาให้การ แล้วก็มีที่นั่ง ประมาณนี้ แล้วก็ลงไปข้างล่าง ผมจะโดดลงระเบียง อันนี้ก็อย่าทำตาม เรามาตรงนี้
กูขอ ทำบ้าง
เป็นสุสานนะฮะ Brookhaven Cemetery
พี่ก้าวอยู่ด้านไหน
ก็จะมีป้ายหลุมเต็มไปหมด
พี่ก้าวอยู่ไหนตรงไหน
เอ เหมือนเราสามารถ สามารถปรับแต่งได้นะ ใช่ มีเขียนแต่ละอย่างนะฮะ ก็จะเป็นทุ่งโล่งๆที่มีป้ายหลุม ส่วนตรงนี้คือ
พี่ค่ะ
โรงพยาบาล ไหนสิ โรงพยาบาลเป็นยังไง โรงพยาบาลนะฮะ เซนลูค Hospital เอามาจากเซนหลุยใช่ไหม โรงพยาบาลเซนลูคนะฮะ
พี่ก้าวอยู่ไหนอะ
เอ่อ พี่อยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วป้ายหลุมอยู่
ตรงนี้ข้างหน้ามีที่จอดรถ ข้างในประตูออโต้ใช่ไหม โลโก้โรงพยาบาลนะฮะ สมัครน่าจะสมัครได้ อันนี้มีเป็นผู้ป่วยเป็นที่นั่งรอสำหรับผู้ป่วยนะฮะ
ป้ายหลุมศพ
ที่นั่งเยอะมาก ตรงนี้คือเคาน์เตอร์เช็คอิน มีสองที่กับดอกไม้ แล้วก็อันนี้คือ pharmacy เภสัชกร แผนกจำหน่ายยานั่นเอง มีที่นั่งรอเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็มีชั้นวางยา
มาหา
มียาอันนี้ยาหยิบได้ อันนี้ที่สำหรับเภสัชกรนะฮะ ส่วนตรงนี้ โอ้โห
ทุกคนครับ
โรงพยาบาลเขาอัปเดตมาเยอะเหมือนกันนะ แล้วในโรงพยาบาลก็มีห้องลับด้วย เดี๋ยวค่อยไปดู
ห้องลับคือ
อันนี้ตรงนี้ผมทะลุเข้ามาเลย ตรงนี้ก็เคาน์เตอร์เช็คอินอีกอันนะฮะ
ห้องลับเดี๋ยวดูค่อยไปดู
ตรงนี้สมัครเป็นหมอได้ มี เอ่อ เป็นเหมือนหน้าจอให้ดูผลการตรวจอะไรพวกนี้ ชั้นวางของ ชั้นวางของเยอะมาก ตรงนี้ก็ชั้น
ครับ
ชั้นวางเอกสารนะฮะ ตรงนี้คือที่ตรวจหัวใจของพวกหมอปะ แล้วก็เดี๋ยวก่อนนะ เออ มันขยับตามมือเราด้วยอะ
พี่ก้าว
เจ๋งเจ๋ง กูดเอาแมวมาอีกแล้ว ส่วนตรงนี้คือ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้คือแผนกผ่าตัดนะฮะ surgery มีปุ่มหรือหน้าจอ อะไรสักอย่างหนึ่ง ชั้นวางของ มีปุ่ม ตรงนี้มันเป็นปุ่มหรือไฟ อันนี้หน้าจอดูว่าข้างในร่างกายผู้ป่วยเป็นยังไง ตรงนี้ปิดม่านได้
พี่ก้าวก็มีของขวัญให้พี่ก้าวนะ
อ๋อ อะไร โอ้ ขอบคุณครับ มีอะไรอีก ตรงนี้มีหน้าจอ มี อ๋อ เหมือนเป็นแบบโต๊ะวางอุปกรณ์ผ่าตัดอะไรพวกนี้ อ่ะ ส่วนตรงนี้คือห้องสำหรับผู้ป่วยที่มานอนค้างโรงพยาบาลนะฮะ ในห้องห้องมันเหมือนเหมือนกันนะ มีแค่ท่านอนที่ไม่เหมือนกัน อันนี้ท่าแบบนอนแผ่เลย ซึ่งแต่ละห้องนะคะ ก็จะมีปุ่ม มีชั้นวางของ เก้าอี้สำหรับคนมาเยี่ยม เปิดปิดม่านได้ แล้วตรงนี้คืออะไร น่าจะแอลกอฮอล์นะฮะ กดแอลกอฮอล์ ที่นั่งสองที่ หน้าจอแสดงพวก อัตราการเต้นของหัวใจ อะไรแบบนี้ มีอะไรอีก อ๋อใช่ไปดูท่านอน เมื่อกี้นอนแผ่ อันนี้นอนแบบ นอนดูปกติดี
นอนท่าสุดท้าย
ส่วนอันสุดท้ายนะฮะ เออ สีปุ่มมันต่างกันด้วยนะ อันนี้นอนตะแคง โอเค ตรงนี้คือแผนกเอ็กซเรย์ ตรงนี้คือที่นั่งที่มี เรียกว่าหลอดทดลองกับ อ้าว กู๊ดเข้าเครื่องเอ็กซเรย์ไปแล้ว กับหน้าจอแสดงผลนะฮะ แล้วก็มี เอ่อ เรียกว่ากล้องจุลทรรศน์ ส่วนตรงนี้ข้างหลังมันน่าจะมีห้องลับ นี่ไง
เป็นไงบ้างอะ
ผมไม่เข้าแล้วกันนะ อ่า นี่มี อันนี้ก็คือแสดงผลการตรวจนะฮะ
ดูกูดิ
ใช่ ผมจะเข้าเครื่องเอ็กซเรย์บ้าง เหมือนมันเปลี่ยนไปด้วยนะ ไอ้หน้าจอแสดงผล สแกนอยู่ แสงเอ็กซเรย์ สแกนกระดูก ออกมา
มีทุกอย่างปกติ
นี่ไงมันเปลี่ยนไปครับ ลูกศรมาชี้ที่แขนแทน แล้วตรงนี้มีอะไร อ๋อ ตรงนี้คือ
พี่ก้าวก็เข้าเครื่องเอ็กซเรย์
ที่ของผู้ป่วยฉุกเฉินนะฮะ
พี่ก้าวรอรอกูแป๊บนึง
อ่า ได้ ผู้ป่วยฉุกเฉินก็จะเข้ามาทางนี้ มีเตียงพยาบาล มีเก้าอี้นั่งรอ ต้นไม้ หน้าจอของหมอ
โอ้ มัน มันเปลี่ยน
ชั้นแล้วก็ชั้นวางของ
ชี้มาที่ที่ตรงนี้อ่ะ
อ่า ใช่ มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ กู๊ด มีอะไรอีก นี่ไงแผนกเด็กเกิดใหม่ครับ เขาเรียกอย่างนี้หรือเปล่านะ มีปุ่ม มีชั้นวางเอกสาร แล้วก็มีเด็ก เด็กน้อยน่ารัก ทั้งสี่เตียง
ผู้หญิงผู้หญิง แล้วก็ผู้ชาย
ต่อไปเราจะไปดูห้องลับ ซึ่งห้องลับต้องใช้บันไดลิงปีนขึ้นไปนะฮะ หาบันไดก่อน นี่บันได เอามาวาง อ่ะ นี่วางบันไดเสร็จปุ๊บก็ขึ้นไป ผมตะลุยห้องลับไม่กี่ห้องนะฮะ นี่ก็เป็นหนึ่งในห้องลับอันตรายที่ผมจะตะลุย เหมือนกับว่ามันเคยเป็นห้อง อ้าว อ้าว วางบันไดไปทั่วเลย มันเคยเป็นห้องทดลองเก่าของบริษัทเอเจนซี่นะฮะ นี่มีสารเคมีด้วย หน้าต่างทั้งหมดถูกปิด มีทางออกจากข้างนอกด้วยนะฮะ หน้าต่างแตกอยู่ตรงนี้ นี่ที่ผ่าตัด หรือว่าจริงๆมันก็คือเคยเป็นโรงพยาบาล เคยเป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลเซนต์ลูกนะฮะ แต่ว่าถูกปิดไป เพราะมันก็ดูมีแผนกปกติ แต่ห้องนี้ดูไม่ปกติแล้ว เอ้ย มันกดได้อะ เฮ้ย มีไฟขึ้นมาครับ มันจะมีอะไรออกมาไหม ผมกลัวแล้วนะ มีปืนด้วยอะ หรือว่าเคยมีการต่อสู้เกิดขึ้นที่นี่ มีเก้าอี้ล้มอยู่นะฮะ เตียงก็ล้ม มีสารเคมี เหมือนแบบเป็นซอมบี้อ่ะ เหมือนเป็นหนูทดลองนะฮะ ตรงนี้เหมือนเป็นห้องทดลอง observation room
พี่ก้าวออกจากห้องนั้น
น้องผมเริ่มกลัวแล้ว ไม่เป็นไรเนี่ยกูดกูดอยู่ข้างล่างไป ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ นอกจากซากของใช้ นี่ไง ส่วนโซนทดลอง มีสารเคมีด้วย ผมลงไปดีกว่า ว่าแต่ตอนนั้นที่ผมกดที่โลโก้เอเจนซี่แล้วมีไฟคืออะไร ช่างมัน เดี๋ยวไปดูกันต่อ
พี่ก้าวรอกูแป๊บนึง
มาเร็วกูด เดี๋ยวก่อนนะ เออใช่ผมพลาดอันนึงไป ตรงข้างๆ town hall สถานีดับเพลิง อันนี้คืออันสุดท้ายของคลิปนี้นะฮะ ส่วนนอกเมืองเดี๋ยวค่อยไปทัวร์ทีหลัง หลังจบในเมือง สถานีดับเพลิงนะฮะ ทางเข้าสำหรับคนอยู่ตรงนี้ ประตูเปิดได้ แน่นอนสิ ประตูก็ต้องเปิดได้ แต่ประตูในเกมนี้บางที่นะคะ มันก็ไม่เปิดเลย เราเดินทะลุไปเลย เดี๋ยวไหนดูสิ มีเก้าอี้นั่งนะฮะ เป็นสีแดงนะ ส่วนใหญ่
เออใช่มีชั้นชั้นสองด้วยนี่
มีโซฟา มีเอ่อ มีเคาน์เตอร์เช็คอิน อะไรพวกนี้ ใช่เช็คอินไหม มีปุ่มกดนะฮะ แล้วก็มีหน้าจอกับเมาส์
แล้วก็มีที่ สมัครให้เป็นนักดับเพลิง
โอเค ส่วนตรงนี้คือ เอ่อ ชั้นวางของ มีแผนที่ มีตู้คล้ายๆตู้เซิร์ฟเวอร์ Fire Dept ย่อมาจาก Fire Department นะฮะ แผนกดับเพลิง
ทำไมกูกดไม่
ข้างหน้าตรงนี้
สมัครเป็นแบบนี้ได้นะ
อ๋อ ตรงนี้คือที่จอดรถดับเพลิงนะฮะ เอารถดับเพลิงมาจอดในนี้ได้ มีอยู่สองที่เปิดปิดได้เช่นกัน ใหญ่มาก เพราะว่ามันคือ Fire Truck หรือ Fire Engine
พี่ก้าวกูลงทางนี้
ตรงนี้คือ Axe มีขวานนะฮะ อยู่ก็พูด
โอ้ยพี่ก้าวขอโทษ พี่ก้าว
แล้วก็มีกล่อง แล้วก็มี เอ่อ ชุดนักดับเพลิงนะฮะ เอ้ย เปลี่ยนชุดได้
พี่ก้าวกูจะลงไปแล้วนะ
เจ๋งเจ๋งเจ๋งตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ม
พี่ก้าวข้างล่าง
ี
พี่ก้าวอยู่ข้างล่างไหม
มีอยู่ข้างล่าง มีเก้าอี้สำหรับนักดับเพลิงให้เปลี่ยนชุดนะฮะ อะไรเนี่ย Rated one Fire Company in Madison County คืออะไร ไม่แน่ใจนะฮะ ส่วนตรงนี้คือบันไดมีตู้ล็อกเกอร์นะฮะ
ทำไมกู กูกดไม่
มีกล่อง นี่ตรงนี้คือรางโรยตัว แต่ไม่รู้โรยตัวได้จริงหรือเปล่า ตรงนี้สมัครเป็นนักดับเพลิงนะฮะอย่างที่น้องผมว่า
พี่ก้าวพี่ก้าวพี่ก้าวรอที่รางลอยตัว
อ่ะฮะ กูลงมาเลย เดี๋ยวนะทำไมอยู่เกมแหลก โอเค หายแหลกแล้ว
พี่ก้าวรอที่
กูจะลงมาแล้ว อ้าว มาแล้วครับ โอเค ตรงนี้มี fire extinguisher ถังดับเพลิงนะฮะ อ่ะ ขึ้นไปชั้นสองกัน มันมีแค่สองชั้นใช่ไหม ใช่ มีรูปภาพกับเปิดปิดไฟ มีทีวีนะฮะ เป็นตรงที่ให้นักดับเพลิงมาผ่อนคลาย Last incident downtown building fire คือแบบว่าเหตุล่าสุดนะฮะ เกิดขึ้นที่ตึกดาวทาวน์มีไฟไหม้ มีชั้นวางของตู้ล็อกเกอร์
โอ้ย
ตู้เย็นตรงนี้ไว้กินอาหารนะฮะ
พี่ก้าวพี่ก้าวมัน มันมีท่านอนด้วยนะ
หรอ ไหน อ๋อ เอ๊ะ ตรงนี้มันคือ มันคือที่นอนเหรอ มันควรจะเป็นที่ออกกำลังกายหรือเปล่า แล้วก็ตรงนี้คือเตียงนะฮะ เป็นเตียงสองชั้น ตรงนี้เป็นเก้าอี้กินข้าว โต๊ะกินข้าว อะไรพวกนี้ปะ เอ๊ะ ตรงนี้มีห้องอะไรด้วย ห้องส้วมครับ ห้องส้วมห้องน้ำ แล้วก็มีตู้เย็น ชั้นวางของในห้องครัว ซิงค์อ่างล้างจานนะฮะ เอ่อ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ นักสถานีดับเพลิง นี่ลงทางนี้ได้ เราจะออกไปข้างนอก แล้วก็ อ่ะ คลิปนี้ผมไว้
ก็ยังอยู่ข้างบนอยู่เลย
ไม่เป็นไรกูลงมา คลิปนี้ผมไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย